ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วนะครับเหมือนกันเดิมครับ จับพึ่งเหมือนเดิมผ่านพีเดสมาสองคนนะครับวันนี้ นะครับพีเดสและผมครับ ไอ้โหม่งไว้ในรถนะครับตอนนี้ จะเอาเสื้อมาทำไอ้โหม่งแทนนะครับรังเงี้ยโน่นนะครับ นั่นนะครับรังไอ้ตันมะเม่านะครับ เม่าเม่าต่ำต่ำข้างรูคูนะครับนี่คูน้ำนะครับ คูเดี๋ยวเขาทำโป๊กปาล์มนะครับแต่ว่าน้ำท่วมมาแล้วนะครับเลยครับ น้ำสองเพนนะครับตอนนี้นั่นตะกรองยืนนี่ก็น้ำนะครับ ท่านพึ่งก็โน่นนะครับนะครับ นั่นนะครับรังพึ่งแค่นั้นนะครับ เราบุกป้ามาก็จะได้นะครับโน่นนะครับป้าร็อกนะครับอะไรเองก็ นะครับ โอ้ป้าคมบางเพนนะครับบัด บุกป้าเป็นป้าโผล่นะครับ เขาขุดกล่องโป๊กปาล์มนะครับ
เอาเอามีด
โอเคนะครับแล้วเราชมอีกทีนะครับ
เชือกเชือกคุณยาวไหม เชือกยาวไหม
ผมเราไม่ต้องใช้เชือก
ถึงเนาะ
อ่าเดี๋ยวผมต้องเข้าที่ใต้พีเดสนะ
โอ้มีดมา มีดมาคุณ
ผมต้องยกเขาก็ใต้ใต้ไปแค่แค่พีเดสไว้ ยกข้างไม่ได้
รักกันเลยเรา เอาถุงอ่ะ
ถุงพีเดสเปิดสิบข้าง สิบข้างได้ป่ะสองข้างเล็กๆก็ยังนะ หนานะ
ถุงเหลือง
มาไม่ถุงไงนะถุงถุงกระชาน สิบสิบข้างสิบข้าง ให้ริบเล็กยัง
ยังอันกล้อง
ยังไหม
ยังกล่องเป็นยังเครื่องมือจ้ะ
อ่ะอีกขาหนึ่ง
แต่ไหนด้วย
ยังไหม
มาอ๋อ
ถุงกระสาน
หยกนึงยะ
อ่า อ่าโอ้หนาไปด้วย
ได้
ถุงนี้นะ
เดี๋ยวกล้องครับ
อืม เอาของน้าเขาเนี่ย
อืมมีว่า
ของเทบอลเซอร์มาอนุบาล ไปเล่นน้ำหน้าเขาไปแล้วนะผมจุดกัน อ่า เดี๋ยวไปได้ขึ้นก็ได้ทุกแล้วผมก็ยืนฮะ
มีดด้วยนะ
อ่า
เอามีดด้วยนะไปยืนพร้อมกันเลย
อ่า มันเหยียนถึงเนี่ยพอไปได้ขึ้นไปมันจะโน้มลงอีกนึงนะ
เอาเอามีดมา จะกลับนี่ เดี๋ยวนายนะ
โอเค นำเข้าไปเลย
เป็นมันยาก
ครับตอนนี้พาไปจับแล้วนะครับ มานะครับ มานะครับรัง คือไม่อยากที่นะครับ
อืมอืม
โอ้โห อะไรรังเก่ามันอย่างนี้นะครับ
ไหน
นั่น นั่นนะครับรังผึ้ง นี่เราผ่านปีเด็ดขึ้นตรงจุดครบปีผึ้งกันนะครับ ที่คูนะครับเป็นคูนะครับนี่นี่ เห็นคือคูน้ำนะครับตาหลังก็คูน้ำนะครับนะครับ รังผึ้งอยู่บนนะครับ นะครับรังผึ้ง นะครับ ไม่เยอะมากนะครับประมาณแค่แค่ครึ่งว่า ปีเด็ดกำลังขึ้นนะครับ นะครับรังเขาออกแล้วครับปีเด็ดขึ้นไปแล้วนะครับ นะครับ
ออกมาครับ
นะครับรังผึ้ง
แบบนี้ครับ
พาปีเด็ดนี่นะครับ
เพิ่มพลังให้มันที่
นะครับรังผึ้งนะครับ แล้วในตันยันลิบู พาพีเดชกำลังขึ้นนะครับ พีเดชหลุขึ้นบนก็ได้ นะครับพาพีเดชทะลุขึ้นบนยันริบยันริเผาเลยนะครับ นะครับรังเขา โอ้โหปิดหัว หัวหน้าปิดตานะครับแลนะครับ นะครับหัวหน้าโอ้ย้อยนะครับหัวหน้าปิดตานะครับเห็นไหมครับ ตัวอ้อนก็พอดีนะครับ โอ้ยหัวหน้าใช้ได้เลยครับ
แสดงว่าไอ้งวกบนนี่ยัง
ยังกินไม่ได้สัก
ใช่
โอ้โหครับหัวหน้าใหญ่นะครับ เอาครับเดี๋ยวผมให้ทงให้วีเด็ดเขาดูคุณบุ๊กผมแล้วนะครับ
นี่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 เลย
อ๋อครับเดี๋ยวผมออกไปยืนนอกกันนะครับ
ออกไปเลยออกมาเลยผม
โอเคครับ โอเคนะครับ เขาดุนะครับ เดี๋ยวเรา เราค่อยไปชมฐานหนอกอีกทีนะครับ ดุนะครับทางนี้ดุ เดี๋ยวเราค่อยไปชมฐานหอกนะครับ นะครับพี่เดชเอาอยู่นะครับเดี๋ยวเราชมฐานหอกนะครับ อ๋อผมไม่มีหม่งนะครับ ขอดุนิดนึงนะครับ หนีมาก่อนนะครับ มานะครับแหมเขาตามมาเต็มนี่นะครับ เห็นไหมครับ แหมเขาตามเยอะครับ โอ้ฟ้ากระรกนะครับ แล้วค่อยไปชมหน่อยอีกทีนะครับ ครับอ่านี่ครับที่ตากล้องแหลมแล้วเดี๋ยวนี้คือน้ำผึ้งที่ได้นะครับ
มา
เพราะว่าประมาณอีกสองขวดน่าจะได้นะครับรังเล็กตัวอ้อนเขานะครับ เมื่อกี้เอาตากล้องแหลนมาสะก้อนนะครับวางกับตากล้องซองแม่นะครับ นี่นะครับเห็นต้องเห็นจมูกพอดีนะครับบอกไปมีโหม่งไปด้วยนะครับ วางกับตรงนี้แม่นึงกับแถหลังแม่นึงนะครับ ธรรมดาครับนักรบต้องมีบาดแผลนะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่วยกดติดตามให้ด้วยนะ เป็นพระคุณอยังยิ่งนะครับขอบคุณมากครับ